เมนูนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่อ้อย
อ๋อปลา
อ๋อปลานะครับอ๋อปลาก็คือเหมือนหมกปลานะครับ
ค่ะมันหมก ค่ะอ่าอ่า
ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นอาหารอีสาน ก็คือใส่อะไรบ้าง
ใส่หอมแดงกับ
ใส่คือปกติเนี่ยจะใส่ปลาขาว
ใช่
เพราะว่าที่บ้านพี่อ้อยร้อยเอ็ดเนี่ยจะหาปลาขาวได้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นปลาต้องมีเกล็ด
ค่ะค่ะปลาต้องมีเกล็ด
นะครับแล้วก็เราเอาล้างให้สะอาด
ค่ะ
พุงเพิงเหงือกออกให้หมด
ค่ะ
แล้วก็ใส่อะไรบ้างครับใส่มะเขือเทศ
ใส่ มะเขือเทศตะไคร้
นี่เดี๋ยวนี่ตะไคร้
ตะไคร้
นะฮะตะไคร้
อ่า
แล้วก็มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
นะครับ
อ่าแล้วก็
นะฮะ หอมแดง
หอมแด
พริกกะเหรี่ยง
ง พริกกะเหรี่ยง
อันนี้ต้องตำนะ
ใช่ค่ะทำทุบทุบทุบค่ะราด
ตำแล้วก็ราด เข้าไปในหม้อ
ค่ะ
นะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าใส่น้ำขลุกขลิกเล็กน้อย
ราด ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องราดด้วยน้ำปลาร้า
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วก็
เสร็จแล้วก็ปิดไฟไว้สัก 10 ถึง 20 นาที
ค่ะแล้วก็ใส่
จากนั้นก็
ใส่ผัก
ใส่เขาเรียกว่า
ผักขะแยง
ผักขยง
ค่ะ
นะฮะ
ใบแมงลัก
กับใบแมงลักนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะ คือผมดูแล้วผมอยากกิน โอ้โหเฮ้ย ท่าทางกันเด็ด เวลากินนี่คือได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดค่ะ
มะเขือก็ได้
ได้หมดเคี้ยวได้หมด
นะฮะ
ทานได้หมดค่ะ
ลองดูกันเลย ร้อนๆนี้
อืม
ดีงาม
ดีงาม
ดีงามนะครับ
อืมอืมอืม
กินแบบนี้ไม่อ้วนด้วย
ใช่ค่ะทานปลาไม่อ้วน
นี่
อืม
อร่อยพี่อ้อย
อืม
work เลย
อืม ลองดูคุณครั้งแรก อืม
ถ้าเป็นแบบต่างจังหวัดเขาจะทานกับข้าวเหนียวนะ
ใช่ค่ะทานข้าวเหนียว
เขาเรียกนะเอาข้าวเหนียวมาบี
ค่ะจ้ำ
ดึงเนื้อปลามาจ้ำ
จ้ำจ้ำแล้วก็คุย
แล้วก็กินกับข้าวเหนียว
คุยทำ
โอ้โห work เลย
ข้าวเหนียวร้อน
ครับผม
ๆอืมระวังก้างนะคะก้าง
จริงเราก็เกิดเราหาปลาขาวไม่ได้ก็ใช้เหมือนที่ปลานี้เราใช้ปลาตาแดง
ปลาแดง ปลาตาแดงค่ะปลาแดง
ปลาแดงเราใช้ปลาแดงก็ดีครับ
อ่าปลาแดง
<laughs> ปลาตาเดียว
อืมปลาแดง
เราใช้ปลาแดงไม่ได้ปลาตาเดียวโทษทีเอามาผสมกันอีก
อ่า อ่า
โอ้โหมะเขือเทศก็หวานเลย
ค่ะ
มะเขือเทศนี่เขาเรียกอะไรมะเขือจินดาป่ะ
มะเขือพวง
มะเขือแดงนี่นะ
ค่ะ
มะเขือพวงเหรอ
เขาเรียกมะเขือเทศเป็นเขาเรียกว่ามันเขาเรียกมะเขือเทศพวงอะไรมะเขือสีดาอะไรประมาณเนี้ย อืม
หอมมาก
หอมผักกระแยง
หอมมาก เด็ดขาด
ค่ะ อืม น่าอร่อย
ถ้าเกิด request ได้อีกใช่ไหมฮะมาให้เรื่อยได้
ได้ได้ได้คุณได้
ทั้งเดือนนะเดือนนี้
ได้คุณ
เปลี่ยนเมนูสักที
ค่ะลองอีสานนะ
ใช่ เมนูเลย
ค่ะ
มาม่ากินได้ด้วยไม่เผ็ดมาก
ใช่กำลังถ้าเราจะเราก็ใส่ลูกโดดลงไปนั่นหน่อยหนึ่ง อืม ต้องกินร้อนๆค่ะ
ลูกโดดนี่คือว่าเป็นพริกขี้หนูเลย
พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยง
ค่ะ
ก็หมายว่าใครอยากจะรสชาติจัดจ้าน
อืมก็เติมค่ะแล้วก็ทุบๆๆแล้วก็เป็นเม็ดไม่ต้องตำให้มันละเอียด
ใส่เข้าไป โห ที่เด็ดเลยอะ
อะไรคะ ค่ะ
work มาก
ก็ประมาณเนี้ยคุณ
เนี่ยฮะ
อืม ห้ามตำเครื่องละเอียดนะคะพอแบบให้มันนั่น
ให้มันแบบเละๆ
ให้หน่อยทุบ
ให้พอเขาเรียกอะไรให้น้ำมันออก
ๆค่ะไม่มีน้ำมันนั่นนะ
นะฮะ ให้น้ำมันออกมาผสมกันนี่หวานมากนะเนี่ย
ค่ะ ระวังก้างนะคุณ
ต้องวางก้าง
ค่ะ
วิธีกินปลาง่ายนิดนึงครับเวลากินปลาเนี่ยกินด้วยฟันกรามให้กินด้วยฟันหน้า เพราะว่าถ้าผ่านฟันหน้าไปได้เนี่ยก้างมันจะอยู่จะรู้ว่าก้างอยู่ข้างหน้า
ค่ะ ลองดูหน่อย
โอ้โห
เติมนะ
นะ เดี๋ยว มีทั้งหมดกี่ตัว
ทั้งหมดมีสี่ตัว
อ้าวก็เอามาตัวพี่อ้อยตัวแอมตัวเหลือของผมอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ้าวเสร็จโก